มาครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้กลับมาพบกับผมนะครับ ช่องสายฟ้าคนเดิมนะครับผม มื้อนี้ก็อยู่วัดนะครับ มาเพล ก็มีแนวทางลาวพัฒนามาฝาก FC ทางบ้านเหมือนเดิมครับผม เอาเป็นว่าบ่เว้าหลายนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สายฟ้าคนเดิมอีกสองทางหนึ่งครับ เดี๋ยวพาไปดูหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ 15 ธันวา 2568 นะครับ นำกันครับผม ครับผม สำหรับลาวพัฒนาเนาะครับ เซียนฝั่งธนนะครับ เด่นเนาะครับเนาะ เด่น 7 รอง 8 จับคู่ไปที่ 72 73 75 78 นะครับ 38 58 89 กับ 20 นะครับ กันเบิ้ลไปที่ 44 55 77 กับ 22 นะครับ ขอบคุณเซียนฝั่งธนนะครับ สามตัวก็มี 389 528 358 นะครับเนาะ เอาครับผม ขอบคุณเซียนฝั่งธนนะครับ เอามาเบิ่งเจ้าต่อไปนะครับ เจ้าต่อไปของแอดลุงตะวันเนาะครับผม รูดไปที่ 2 4 6 8 นะครับ จับคู่หลัก 2 เน้นไปที่หลัก 2 ก็มี 21 22 23 24 นะครับ หลัก 6 ก็มี 60 65 68 69 นะครับ สามตัวก็จะมี 160 560 กับ 169 กับ 569 นะครับ ขอบคุณแอดลุงตะวันเนาะครับผม อันนี้มาดูของเจ๊หมวยครับผม เจ๊หมวย กทม. ครับผม เจ๊หมวย กทม. ก็รูดนะครับ รูดหลัก 4 กับ 8 นะครับ จับคู่ไปที่ 40 48 49 44 กับ 84 สามตัวก็มี 084 นะครับ ขอบคุณเจ๊หมวย กทม. เนาะครับผม เอาเจ้าสุดท้ายนะครับเนาะ สำหรับแอดกาแฟดำนะครับ งวดก่อนกับเข้าบนเข้าล่างครับผม วิ่งรูดไปที่ 2 รอง 4 กับ 8 นะครับ จับคู่ไปที่ 12 42 92 นะครับ 14 54 94 28 68 98 นะครับ กันเบิ้ลไปที่ 22 44 88 นะครับ สามตัวก็มี 642 214 กับ 628 นะครับ ขอบคุณแอดกาแฟดำเนาะครับ ส่วนตัวเน้นก็มีให้อยู่ 42 นะครับ 14 กับ 28 นะครับ แคปหน้าจอไว้ครับผม ขอบคุณแอดกาแฟดำนะครับ แคปหน้าจอไว้ครับ เจ้านี่ก็เข้าดีเป็นพิเศษครับผม รอแอดวาสนานะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ยังบ่ทันมีข้อมูลครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ แคปหน้าจอไว้ครับผม ตัวเล็กหน่อยนะครับ เดี๋ยวพัฒนาครับผมขอบคุณสำหรับ ข้อมูลเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สายฟ้าคนเดิมอีกช่องทางนึงนะครับ มาเบิ่ง บรรยากาศนำกันครับ มาเพลวันนี้ เพลนะครับ มากะ มื้อนี้กะเจ้าอาวาสเพิ่นกะสิมาจำวัดอยู่ที่วัดสะแจ้งบ้านบากนะครับ บ้านของ เดือนสกาวครับ สายฟ้าก็มาเป็นเขย 4-5 ปีแล้วครับผม เบิ่งบรรยากาศนำกันครับ อ๋อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าคนเดิมอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านร่ำรวยนะครับโชคหมานสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์แบบครับผมขอบคุณครับ